ทำไมนักเทรดโคตรแม่น 90%ถึงโดนตลาดเตะก้นจนเจ๊งยับ แต่พวกเทรด RR 1 ต่อ 1 ถึงรอดและกลายเป็นมหาเศรษฐี นี่คือความจริงดิบที่คุณไม่มีวันได้ยินจากกูรูขายฝัน ผมจะมาเขย่าโลกความเชื่อเดิมๆของคุณให้พังทลาย และปูพื้นฐานสู่ความสำเร็จระดับโลกให้กับคุณ คุณต้องการมันใช่ไหม ถ้าใช่ ผมจะบอกความลับนี้แก่คุณ ยินดีต้อนรับสู่ช่องที่จะถอดรหัสจิตวิทยาการเทรดที่แท้จริง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ 99%ของเทรดเดอร์มองข้ามไป วันนี้เราจะพูดถึงความขัดแย้งที่น่าตกใจที่สุดในโลกการเทรด ทำไมคนที่วิเคราะห์แม่นยำสุดๆ ถึงยังแพ้ตลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และทำไมคนที่ดูเหมือนเทรดแบบธรรมดาด้วย risk reward 1 ต่อ 1 ถึงรวยเร็วกว่าคนอื่นเป็นเท่าตัว เราไม่ได้กำลังพูดถึงเรื่องเทคนิคแบบผิวเผิน แต่มันคือการเข้าใจกลไกภายในของตลาด และที่สำคัญกว่านั้น คือกลไกภายในของตัวคุณเอง ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่ความลึกระดับปรมาจารย์ ลองฟังคำพูดของบุคคลที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในโลกจากหลายๆวงการ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า ความบ้าคลั่งคือการทำสิ่งเดิมซ้ำๆ แล้วหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน เจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้งอเมซอนเน้นย้ำถึง Day One Mentality หรือความคิดแบบวันแรกที่โฟกัสกับการตัดสินใจที่มีคุณภาพในระยะยาว และที่สำคัญที่สุด ชาลี มังเกอร์ คู่หูของวอร์เรน บัฟเฟตใช้หลักการ inversion การคิดกลับด้าน คือแทนที่จะถามว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ให้ถามว่าจะทำอย่างไรถึงจะไม่ล้มเหลว การเทรดที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่การพยายามคาดเดาสิ่งที่ซับซ้อน แต่คือหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่เรียบง่ายต่างหาก วันนี้เราจะทุบทำลายความเชื่อโง่ๆที่ว่าความแม่นยำคือราชา เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่า การควบคุมความเสียหายมีอำนาจเหนือกว่าการพยากรณ์อนาคตที่ไม่มีใครทำได้จริง นี่ไม่ใช่คอร์สสำหรับคนโลกสวย นี่คือบทเรียนความจริงที่เจ็บปวด ซึ่งกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ที่สูงกว่าคุณหลายเท่าตัว ในการเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ เราต้องเริ่มจากการคิดแบบผู้ประกอบการที่เข้าใจความเสี่ยง ไม่ใช่นักพนันที่เชื่อในโชคชะตา จำคำของอริสโตเติลไว้ เราคือสิ่งที่เราทำซ้ำๆ ความเป็นเลิศจึงไม่ใช่การกระทำแต่เป็นนิสัย ในโลกการเงิน ความเป็นเลิศคือวินัยที่ไม่สามารถแตกหักได้ต่างหาก คำถามแรกเพื่อเปิดโปงความอ่อนแอของคุณ จงตอบใช่ในใจอย่างซื่อสัตย์ที่สุด เพื่อถอดรหัสว่าคุณเป็นคนส่วนใหญ่ที่รอวันพัง หรือเป็นชนกลุ่มน้อยที่กำลังจะรวยคำถามแรกเพื่อทดสอบความเป็นคุณ เราจะมาทดสอบจิตวิทยาเชิงลึกของคุณอย่างรวดเร็ว ตอบในใจว่าใช่กี่ครั้งในหัวคุณ คุณเคยเปิด position ที่ใหญ่เกินกว่าแผนที่วางไว้ เพราะคุณมั่นใจว่ารอบนี้ต้องขึ้นหรือลงแน่นอนใช่ไหม คุณเคยปล่อยให้เทรดที่ขาดทุนเล็กน้อย กลายเป็นความเสียหายขนาดใหญ่ เพราะความกลัวแพ้มันใหญ่เกินกว่าจะกดปุ่ม cut loss ได้ใช่ไหม เมื่อคุณเข้าเทรดแล้ว ราคาเริ่มสวนทาง คุณเคยแอบเลื่อน stop loss ออกไปอีกนิดเดียวเพื่อให้รอดใช่ไหม เมื่อคุณวิเคราะห์แม่นยำ 5 ครั้งติด คุณรู้สึกว่าตัวเองเทพ แล้วเริ่มเพิ่มขนาด position โดยไม่สนใจกฎเกณฑ์ที่เคยตั้งไว้ใช่ไหม คุณเคยโกหกตัวเองว่าการเทรดนี้มันไม่ถือว่าเป็นการขาดทุนจนกว่าจะปิด เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดทางอารมณ์ใช่ไหม เวลาที่คุณได้กำไรก้อนใหญ่ คุณปิดมันเร็วกว่ากำหนด เพราะความโลภทำให้คุณกลัวว่ากำไรจะหายไปใช่ไหม เวลาขาดทุน คุณใช้เวลาเกือบทั้งหมด พยายามหาเงินที่เสียไป แทนที่จะนั่งทบทวนการตัดสินใจอย่างเป็นกลางใช่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่เกินกว่าหนึ่งครั้ง และผมรู้ว่าส่วนใหญ่ของคุณเป็นเช่นนั้น นั่นหมายความว่า คุณกำลังใช้จิตวิทยาของผู้แพ้โดยไม่รู้ตัว คุณกำลังปล่อยให้อคติยืนยัน และการหลีกเลี่ยงความสูญเสียเป็นผู้กำหนดชะตาการเงินของคุณ และขอแสดงความยินดี คุณคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของเหยื่อตลาดที่กำลังจะโดนนักเทรดที่มีวินัยกว่าดูดเงินไป การเทรดที่ประสบความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องของการวิเคราะห์ แต่คือหยุดยั้งความบ้าคลั่งในหัวคุณเอง นี่คือสาเหตุที่แม้แต่เทรดโคตรแม่นก็ยังแพ้ตลาดอยู่ดี ถอดรหัส Paradox 1. ความแม่นยำคือยาพิษเคลือบน้ำตาล The Fatal Flaw of the Win Rate Junkie ลองจินตนาการถึงนักแม่นปืนที่ยิงโดนเป้า 90%แต่ทุกครั้งที่พลาด กระสุนนั้นกลับย้อนมาเจาะหัวตัวเอง นี่คือภาพจริงของเทรดเดอร์ที่ win rate สูง แต่เจ๊งยับ แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เช่น การศึกษาพฤติกรรมเทรดเดอร์รายย่อยจากโบรกเกอร์ระดับโลก ชี้ให้เห็นว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่มี win rate สูงกว่า 50%แต่กลับยังขาดทุน นั่นเป็นเพราะพวกเขาตกหลุมพรางของ R multiple และ expectancy คำถามที่ 2 ให้ผู้ฟังตอบในใจ ถ้าคุณเทรด 10 ครั้ง ชนะ 8 ครั้ง win rate 80%และแพ้ 2 ครั้ง แต่การแพ้ 2 ครั้งนั้นทำให้กำไร 8 ครั้งหายไปทั้งหมด คุณเรียกสิ่งนี้ว่าการเทรดที่ประสบความสำเร็จหรือเป็นประสบการณ์ที่ดีได้หรือไม่ คำตอบ แน่นอนว่าไม่ สิ่งที่คุณต้องวัดไม่ใช่แค่ win rate แต่คือ expectancy ค่าความคาดหวัง expectancy E เท่ากับ win rate คูณ average win size ลบ loss rate คูณ average loss size Trader ที่แม่นมากแต่พอร์ตพัง คือคนที่ปล่อยให้ average loss size ขนาดการขาดทุนเฉลี่ย สูงกว่า average win size ขนาดกำไรเฉลี่ยอย่างมหาศาล พวกเขาชนะบ่อยๆ แต่กำไรเล็กน้อย และเมื่อแพ้ก็พังพินาศในเทรดเดียว กุญแจสำคัญ การทำกำไรระยะยาวขึ้นอยู่กับวินัยในการรักษา R multiple ขนาดกำไรเทียบกับขนาดความเสี่ยงที่สม่ำเสมอ ไม่ใช่การคาดเดาอนาคต ตลาดไม่ได้สนใจว่าคุณจะแม่นขนาดไหน แต่มันสนใจว่าคุณมีอำนาจควบคุมความเสียหายได้เด็ดขาดเพียงใด เทรดเดอร์ที่โคตรแม่นแต่ล้มเหลว พวกเขากำลังเล่นเกมที่เรียกว่า เก็บเหรียญบาท ทิ้งเงินล้าน ชนะได้กำไร 1,000 บาท แพ้ปล่อยให้ขาดทุนลามไปหมื่นบาท พวกเขาใช้อีโก้ในการเข้าเทรด และเมื่อราคาเริ่มสวนทาง พวกเขาใช้ความหวังเป็นกลยุทธ์ ความหวังไม่มีที่ยืนในห้องเทรด แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เช่น งานวิจัยเชิงพฤติกรรมทางการเงิน มนุษย์มีความเจ็บปวดจากการขาดทุน loss aversion รุนแรงกว่าความสุขจากการได้กำไรถึง2เท่า นี่คือเหตุผลทางจิตวิทยาที่ทำให้เรายื้อการขาดทุนไว้ มันคือกลไกการเอาตัวรอดที่ผิดที่ผิดทาง และมันคือการฆ่าตัวตายทางการเงินอย่างช้าๆ ถอดรหัสพาราดอก2 RR 1ต่อ 1 คือเครื่องจักรผลิตเงินที่น่าเบื่อ Mastering Statistical Compounding พวกที่ไล่ล่า RR 1ต่อ 5 1ต่อ 10 คือพวกที่กำลังตามล่าความตื่นเต้น พวกเขาต้องการเป็นฮีโร่ แต่เทรดเดอร์มืออาชีพรู้ดีว่าเงินก้อนโตมาจากความน่าเบื่อที่สม่ำเสมอ เมื่อคุณเข้าใจ expectancy แล้ว คุณจะเห็นความจริงที่ว่า RR 1ต่อ 1 ไม่ใช่การเทรดที่ด้อยกว่า แต่เป็นอาวุธลับของเทรดเดอร์มืออาชีพจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ที่เน้นกลยุทธ์ที่มีความถี่สูง และแม่นยำทางสถิติ เทรดเดอร์เหล่านี้ไม่ได้พยายามหา home run trade ที่มี RR 1ต่อ 10 แต่พวกเขาสร้าง High Frequency Edge ความได้เปรียบที่เกิดขึ้นบ่อยด้วย RR 1ต่อ 1 หรือ 1.5 ต่อ 1 แต่มี Win Rate ที่ 60%อย่างมีวินัย สมมุติคุณมีความเสี่ยงต่อการเทรดอยู่ที่ 1%ของพอร์ต และใช้ RR 1ต่อ 1 เทรดเดอร์ A นักแม่นยำแต่ไร้วินัย Win Rate 80%แต่เมื่อแพ้ 2 ครั้งต่อ 10 เทรด 0.2 เขายอมขาดทุนครั้งละ 4R 4%ของพอร์ต หรือติดลบ พวกเขากำลังทำงานหนักเพื่อจะไปไม่ถึงไหน เทรดเดอร์ B นักสถิติผู้เย็นชา win rate 65%เขาตัดขาดทุนที่ 1R อย่างเด็ดขาดทุกครั้ง ทุกการเทรดของเขาคือการสร้างมูลค่าเพิ่ม 0.3%อย่างต่ำ โดยการนำ SL มาปกป้องหน้าทุนเมื่อกราฟบวก จึงทำให้เทรดเดอร์ B ที่มี win rate แค่ 65%และ RR เพียง 1 ต่อ 1 กลับมี expectancy ที่เป็นบวกอย่างมีนัยสำคัญ หมายความว่าทุกๆการเทรด 1 ครั้ง พวกเขาคาดหวังจะทำกำไรได้ 0.3%ของความเสี่ยงที่ตั้งไว้ จิตวิทยาเชิงลึก ทำไม RR 1 ต่อ 1 ถึงรวยเร็วกว่า คำตอบคือ จิตวิทยาการควบคุม Control Psychology 1. ลดความเครียด การตั้งเป้าหมายกำไรที่ไม่สูงเกินจริง 1R ทำให้คุณปิดเทรดได้เร็วขึ้น ลดโอกาสที่กำไรจะกลับกลายเป็นขาดทุน ช่วยลดความโลภ 2. เพิ่มความมั่นใจ Win rate ที่สูงขึ้น แม้ RR จะต่ำ สร้างความมั่นใจในระบบ และทำให้เทรดเดอร์มีวินัยในการเข้าเทรดตามแผนได้สม่ำเสมอ Law of Large Numbers ทำงานได้เต็มที่ 3. พลังของการทบต้น Compounding การทำกำไรเล็กน้อยอย่างสม่ำเสมอ และนำไปทบต้นใน position ถัดไป Kelly Criterion ทำให้พอร์ตโตแบบทวีคูณเร็วกว่าการรอเทรดใหญ่เพียงไม่กี่ครั้ง มองนอกกรอบ จิตวิทยาแห่งความเหนือชั้นกว่าในการเทรด เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จไม่ได้มองหาความแม่นยำ แต่พวกเขากำลังมองหากระบวนการที่ไร้ที่ติ เปรียบเสมือนก้อนหินที่ตกลงมาจากหน้าผา ไม่ว่ามันจะก้อนเล็กหรือใหญ่ กฎของฟิสิกส์บังคับให้มันต้องตกลงมา การเทรดก็เช่นกัน คุณไม่สามารถต่อรองกับความน่าจะเป็นได้ แต่คุณสามารถควบคุม วินัยในการจัดการความเสี่ยง นี่คือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ เราไม่เพียงแค่ถอดรหัสตลาด แต่เรากำลังถอดรหัสสมองของคุณ คำถามที่ 3 กระตุ้นให้เกิดการคิดเชิงลึกและการปฏิบัติจริง คุณเคยกำหนด position sizing ของคุณอย่างเคร่งครัด โดยใช้หลักการที่ว่า ถ้าเทรดนี้แพ้ พอร์ตของฉันยังอยู่รอด และฉันยังคงเทรดต่อไปได้อย่างมั่นคง ใช่หรือไม่ หากคำตอบคือ ใช่ในทุกๆ ครั้ง นั่นแสดงว่าคุณได้ก้าวข้ามจากนักพนันมาเป็นผู้ประกอบการทางการเงินแล้ว หากคำตอบคือ ไม่ คุณกำลังเสี่ยงทุกสิ่ง เพื่อโอกาสที่ไม่แน่นอน ซึ่งเป็นรูปแบบของความบ้าคลั่งที่ไอน์สไตน์เคยพูดถึง ถอดรหัสพาราด็อกซ์ 3 การคาดเดาคือความโง่เขลา การตอบสนองคือศิลปะ The Sense of Uncertainty เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ใช้เวลากว่า 90%ไปกับพยายามคาดเดาว่าตลาดจะไปทางไหน พวกเขาเหมือนหมอดูที่ใช้ชาร์ตเป็นไพ่ทาโร่ แต่เทรดเดอร์ผู้ชนะรู้ดีว่า ตลาดไม่เคยสนใจความคิดเห็นของคุณ การเทรดที่แท้จริงคือการตอบสนองไม่ใช่การพยากรณ์ prediction คุณไม่สามารถควบคุมคลื่นได้ แต่คุณสามารถเลือกเรือที่จะใช้ และตัดสินใจว่าจะแล่นเรือไปทางไหนเมื่อคลื่นมา คำถามที่ 4 ชี้เป้าความผิดพลาด คุณเคยยกเลิกแผนการเทรดที่ตั้งไว้ เพียงเพราะมีข่าวใหญ่ที่คุณคิดว่าต้องทำให้ราคาไปในทิศทางนั้นๆ และสุดท้ายคุณก็โดน stop loss อย่างน่าสมเพชใช่หรือไม่ นี่คือจิตวิทยาของอีโก้ คุณอยากถูก แต่ตลาดไม่ได้ให้รางวัลคนที่ถูก มันให้รางวัลคนที่จัดการความเสี่ยงได้อย่างสมเหตุสมผล ถอดรหัสพาราด็อกซ์ 4 โลกวิ่งเร็ว แต่กำไรมาจากการรออย่างเชื่องช้า The power of inactivity ในยุคของข้อมูลที่วิ่งเร็วปานสายฟ้าแลบ คนมักคิดว่าต้อง act fast แต่เทรดเดอร์ระดับสูงใช้เวลานานในการไม่ทำอะไรเลย มือสมัครเล่น เข้าเทรด 10 ครั้งต่อวัน เพื่อหาความตื่นเต้น ส่งผลกระทบทางอารมณ์ สวิงขึ้นสูง ลงต่ำอย่างมาก ทำกำไรทั้งวัน สุดท้ายพอร์ตแตก มืออาชีพ เข้าเทรดที่สมบูรณ์แบบ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ อารมณ์ที่กระทบน้อยมาก ไม่ต้องตัดสินใจบ่อย ใช้วินัยน้อยกว่า จบที่กำไร หลักจิตวิทยาเชิงลึก การซื้อขายมากเกินไป overtrading ไม่ได้มาจากโอกาสในตลาด แต่มันมาจากความรู้สึกไม่มั่นคง และต้องการโดพามีน ความเถื่อนดิบของตลาดคือ มันจะลงโทษคุณ ทุกครั้งที่คุณพยายามทำอะไรสักอย่าง เพราะคุณรู้สึกเบื่อ วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวไว้ว่า เราได้รับค่าตอบแทนจากการนั่งเฉยๆ มากกว่าการลงมือทำ ในการเทรด ความสำเร็จมาจากรอให้โอกาสที่ชัดเจนที่สุดเดินมาหาคุณเอง ถอดรหัส Paradox 5 ต้นทุนที่แท้จริงของการเทรด คือ จิตวิญญาณของคุณ The ultimate price of compulsion หลายคนคิดว่าต้นทุนการเทรดคือค่าคอมมิชชั่น แต่ต้นทุนที่แท้จริง คือการสูญเสียความสามารถในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล เพราะคุณปล่อยให้ความเครียด ความกลัว และความโลภกัดกินสมอง เมื่อคุณเทรดนอกแผน คุณไม่ได้เสียแค่เงิน แต่คุณกำลังทำลาย ความเชื่อมั่นในตัวตน และความเชื่อมั่นในระบบของคุณเอง เมื่อคุณเริ่มล้างแค้นตลาด revenge trading เมื่อคุณเริ่มพนันด้วยเงินก้อนสุดท้าย คุณไม่ได้กำลังเทรด แต่คุณกำลังอยู่ในภาวะจิตบำบัดที่ล้มเหลว เทรดเดอร์ที่รวยจริง จะปกป้องความสงบทางจิตใจของพวกเขาเหนือสิ่งอื่นใด เพราะนั่นคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด ถอดรหัส Paradox 6 FOMO คือการเซ็นเช็คเปล่าให้ตลาด The joy of missing nothing Fear of missing out FOMO คือคำสาปของนักเทรดที่ไม่เข้าใจหลักการความน่าจะเป็น ตลาดจะให้โอกาสคุณเสมอ เหมือนแม่น้ำที่ไม่เคยแห้งเหือด หากคุณพลาดรถไฟขบวนนี้ไป คุณจะมีรถไฟขบวนใหม่มาถึงแน่นอน แต่ FOMO จะบังคับให้คุณกระโดดขึ้นรถไฟที่กำลังวิ่งอยู่ โดยไม่มีตั๋วและไม่มีที่นั่งที่ปลอดภัย ซึ่งสุดท้ายคุณจะตกลงมาบาดเจ็บ ความเป็นจริงที่ต้องยอมรับ การเทรดที่สมบูรณ์แบบที่สุด มักจะเป็นเทรดที่คุณตัดสินใจไม่เข้า เพราะมันไม่ตรงตามแผน 100%นั่นคือวินัยที่แยกผู้ชนะออกจากผู้แพ้ และคำถามสุดท้ายที่ต้องติดตาม ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ลึกซึ้งและเปิดโลกทัศน์ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าเนื้อหานี้มันบาดลึกและเปลี่ยนวิธีคิดในการเทรดของคุณไปตลอดกาล ขอเตือนว่าอย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว กดติดตามช่องนี้ทันที เพราะสิ่งที่เรามอบให้คือประสบการณ์จริงที่แลกมาด้วยความพ่ายแพ้ของคนส่วนใหญ่ และถ้าคุณพร้อมที่จะยกระดับตัวเอง สู่การเป็นเทรดเดอร์ที่ใช้เครื่องมือระดับสถาบัน สมัครโบรกเกอร์มาตรฐานสากลที่เราใช้ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เพื่อที่คุณจะได้เริ่มสร้างฐานรากของความมั่งคั่งอย่างมั่นคง คำถามทิ้งท้าย ตัวตัดสินความอยู่รอด The Ultimate Cliffhanger เราได้ถอดรหัสแล้วว่าความสม่ำเสมอชนะความแม่นยำ แต่มันมีอีกหนึ่งด่านทดสอบที่โหดเหี้ยมที่สุด หากคุณมีระบบที่ทำกำไรมหาศาล แต่สถิติบ่งชี้ว่ามันต้องมีช่วงที่แพ้ติดต่อกัน 20 ครั้ง 20 losing streak ซึ่งเป็นเรื่องปกติทางสถิติ คุณจะจัดการกับความพ่ายแพ้ทางจิตวิทยาในช่วง 19 ครั้งแรกอย่างไร เพื่อให้คุณกล้ากดเข้าเทรดครั้งที่ 20 และ 21 ซึ่งคือจุดที่ระบบจะกลับมาทำเงินอย่างบ้าคลั่งอีกครั้ง นี่คือคำถามที่แยกเทรดเดอร์ผู้ร่ำรวยออกจากคนล้มเหลว คำตอบนี้ไม่ใช่แค่เทคนิค แต่มันคือกลยุทธ์ทางจิตวิทยาขั้นสูงสุด ในการเอาตัวรอดจากนรกของการขาดทุนต่อเนื่อง เราจะเปิดเผยเทคนิคการแยกตัวตน และการจัดสรรเงินทุนแบบ Kelly Criterion ที่จะทำให้คุณอยู่รอดและร่ำรวยในช่วง drawdown ในคลิปหน้า เตรียมตัวให้พร้อม เพราะคุณจะต้องกลับมาฟังซ้ำๆเพื่อฝังมันเข้าไปในจิตใต้สำนึก คำถามทิ้งท้ายที่บังคับให้คุณต้องกลับมา The Ultimate Cliffhanger เราได้เห็นแล้วว่าเทรดเดอร์ RR 1 ต่อ 1 ที่มีวินัย สามารถรวยเร็วกว่าคนที่แม่นยำแต่ไร้วินัยได้อย่างไร แต่คำถามที่ยากกว่า และเป็นหัวใจของการอยู่รอดในระยะยาวคือ หากคุณมีระบบที่ทำกำไร 100% expectancy เป็นบวก แต่จู่ๆระบบนั้นเกิดช่วง drawdown ยาวนานถึง 20 ครั้งติดต่อกัน แพ้ 20 เทรดติด จิตวิทยาของคุณจะยอมให้คุณกดเข้าเทรดครั้งที่ 21 ได้อย่างมีวินัยเหมือนเดิมหรือไม่ และอะไรคือสิ่งที่ผู้ชนะทำเพื่อควบคุมความกลัวนี้ คำถามนี้เป็นตัวตัดสินว่าคุณจะเป็นผู้รอดชีวิตในตลาดได้จริงหรือไม่ คำตอบที่แท้จริง พร้อมกลยุทธ์ทางจิตวิทยาในการรับมือกับ drawdown ที่รุนแรงที่สุด จะถูกเปิดเผยในคลิปถัดไป กดติดตามไว้ให้ดี เพราะความลับของความอดทนในช่วงวิกฤต คือสิ่งที่มหาเศรษฐีแตกต่างจากคนทั่วไป แล้วพบกันใหม่ครับ